สวัสดีค่ะดีค่ะ
นั่นดิ
สวัสดีค่ะ
ถ้าจังสป้าป่ะ ใช่จังสป้าป่ะ
สตาตั้มหุ่งแล้ว
สป้าโอ้สป้าตะบู เห็นว่า
มามา ใส่พริกจังมา
มาทำมาหุ้งกันล่ะ เอ้ยเจ้าค่ะ
ใส่พริกจังมา
ใส่พี่ที่เพชรได้เด้อแซ่
ใส่พริกจังมา
อืม
สี่ บอก สี่บอก
เพชรได้จะแซ่
สี่บอก
สบายดีค่ะผู้ชมวันนี้ก็มาพอกับช่องสาวติ๊กบ้านนาชาแนลพี่น้องมาตำมาหุ้งกินพี่น้อง ทอดปลาทอดปลานิ่น
ถอดปลานิ่น ถอดมันได้เด้อพี่น้องบอกว่า
เอาทอดจ้า
อันนี้ก็มาซ้ำ
เอากระเทียมใส่นะจิละเอากระเทียมใส่น้ำ
ลืมลืม
กระเทียมใส่น้ำ เบิ่งได้กระเทียมมันได้
ใส่จังนี่
ใส่ซองเยี่ยมก็ได้ ทอดปลานิ่นพี่น้อง แล้วก็สิตำหมากหุ่ง กลับบ่ได้พี่น้องต้องให้มันสุกแล้วก็ ใส่อะ ใส่บ่ปะ
ใส่จีผม
บ่มาข้ามมาเร็ว
ใส่เด้อจะนัว
สิพาติล่ะ
แม่ก็ใส่ก่อนเลย น้องคนใส่
มันโอก็บ่กลับป้าเลย ทอดปลาพี่น้อง
ให้ช่างปฏิอา บอกมันจะเป็นแต่ว่าเลย
พอแล้วตำลายเต้มันสิแม่หมดโห
นะ
ตำลายเต้ มีน้ำตาลบ่มีแล้วเนี่ย ไปแดกกันเมื่อไหร่จะโดน
น้ำตาลเยื่อนไม่ใหญ่
ฮะ
เยื่อนไม่ใหญ่
ใส่น้ำปลาน้อยๆนั่นแหละเนาะ
เยื่อนไม่ใหญ่คือน้ำตาล
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับสองสาวปีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มากินข้าวพี่น้อง ตำมัก หุ่ง กับเวลาเที่ยงเที่ยงพี่น้อง นี่ก็สิตำหมาหุ่งกันพี่น้อง เป็นมะขามนั่นพี่น้อง เป็นมะขามสุก เป็นมะขามสุก เนี่ยขาดบางเน่าไปเลยพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ตั้งใจ ช่วยเฮ้ยช่วย ซ้ำเลยไก่ไก่เลย
จุย
อืม
โอ้หมูนี่ก็ได้
ไม่ชอบ น้ำน้ำหวานลวกมันสิงานเขาเลยเนาะ
ขยันไปจุ
มาส่องกล่องอันนี้บาทที่ละเนี่ยมา จะตำหมูบาทที่ละ มาจิ้มมาตะดก
อืม
โคกก็คือว่าหมอลำ หมอลำกับหมอลำสิมันก็เมา นั่นล่ะ อืม แซ่บ แซ่บเอาแซ่บ ได้ไหม เจ้ยเจ้ย ไปเอาที่หลังไปเถอะเก่า ตำบักหุ่ง โซ่สีมือเลยล่ะพี่น้อง อืมผัดปากคือที่ไปหวยแล้วเนี่ยหนู แล้วก็แกงแมลงแกกอง เนาะ ทานจะเมื่อไดเหรอ อืมตำบักหุ่งนะจ้าพี่น้อง โชว์โชว์โชว์ มีหมากกระทินน้ำอีกพี่น้อง
ช่วย
ช่วย
คือไก่สิมาเขาคลิปนำ
ว่าสิเจ้ากับโพดพ่อย ทอดปากเพื่อชุก เนี่ยเอาโคกเอาคืนโคกเลยละเอาคืนโคกพูดเฮ้ยภาษาดำหอนหลวงว่ามันเบิ่งโมนี่ กินตำบักหุ่งพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
ไอ
ตาผสมตาตะหนูกินตำบักหุ่ง แซ่บบ่เนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่ เอาเอาทีที่หนึ่ง เทลง เทลงพื้นค่ะ ปลาชะปลาใส่ ทอดปลาพี่น้องตำบักหุ่ง ทอดปลาตำบักหุ่งพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว ใช่ปะ
อืมจงเบรอตุน
เออจะเราต้องสีก็ได้
ฮะ
กินรสจ้าให้มันอิ่มค่ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง กินตำมะฮุ่งจ้ากินตำมะฮุ่งเวลาเที่ยงนะคะพี่เจ้า หนูสกินบ่มาได้ตำมะฮุ่งค่ะ แดดฮ้อนฮ้อนดีพี่น้อง เบิ่งได้หมดเขาเด้อล่ะ มีหมากกะทินพี่น้อง หมากกะทินธรรมศาสตร์เก็บมาเองโอ้น่ากลัวค่ะ อู้หมู เฮ้ย มาฮูไม่ใหญ่ช่วยพี่สาวมันมุนแซ่บ อืมมันจัง มันจังหนังเหรอ มูจะปล่อยมากันโมเฮา อุ้ยอ่ะ อืม เจอเจอ อืม แต่ที่เขาอยากมันหนเนาะ มันมีสมภาคตำหมูกับสมภาคนั่นแหละ ลุกลุกลุก อืมบอกแก้ให้ค่ะแก้ให้ละ พูดไม่อะไรวะ เฮ้ย ยังทำ มึงไงจะไปที่เขาเลยเถอะ
เหลือก็มาข้าง
อืม ที่สองก็มาข้าม ด้วย อืมอืมอืม นั่นหนูเอ้ามาเฮ้ยน้ำมันข้าวเนาะ กินเนาะ
แล้วไม่
ห้ามพ่อ
เออ
ช่วย เอาอะไรป่ะ ทำทำมันเถอะ
นี่ นี่ น่าก็นี่ใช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 ่
มันไม่ มันไม่ช่วยเจ้า น้ำผักหอมแต่อ่ะ
อื
อืมเนี่ยอืมอืม
ม
อืมอืม อืม
ดูไปดิอ่ะ
อืม
เขาพิมพ์ มันแล้วจะบุปันสู้เสียไหว
เยอะไปทางอื่นมันจะไม่วนว่ายได้ อืม ใช้ทางแบบเป็นไป อืม
แล้ว
ช่วยช่วย
ฮะ
เพื่อว่าตาหัว ชมพักเนาะ สื่อตีนว่ามาขาดชมพัก แหงแรงแหงแรงพี่น้องห่อนแดดห่อน เรื่องไม่ได้กอดบานที่เจ๊พี่น้องแหงแรงบ่ เฮ้ เด้อ ปีมจอเลยเลย อืม เฮ้ย ปลาจะกะเข้มไปเลยเนาะ ปลาถอดมันหนู มักเมื่อวานก็คือบ่เข้ม ปลามักเมื่อวานมันบ่เข้ม
เพิ่มบอกก่อนใส่น้ำตาล
แบบ เฮ้ย แบบมาใส่เลยเฮ้ย เฮ้ย
แม่ก็ไม่ไป
มันมัน
แต่จะกินไล่
อืม นั่นนะเว้ย จับมันยัง ฮะ ขึ้นมาเอง ตัวนี้จมไปเลย แต่น้ำมันนะมันที่เขา ที่เขาไปบอก
จัง
ไม่ใช่ไปชุ่ม เออ
จังแล้ว
เนี่ยอยากเขา แม่เขาจับจับไปแล้วเนี่ยเนาะ ตำมูแล้วคือจะกินไปเลย
หมู กินแล้ว
สบายดีผู้ชมผู้ชมมาจุกคุทุกคนเด้อพี่น้องมาเนี่ย อนุญาตที่เขาเที่ยงจ้า ที่เขากำลังท้ายต้นโนตำหมู กับเวลาถึงเที่ยงพอดีแดดฮอดพี่น้อง
นั่งกระแลบกระลุก น้ำ
ตำหงถอดปลานึ่ง แล้วก็ นึ่งข้าวเหนียว ครั้งแรกวันนี้พี่น้อง อืม อืม ครั้งแรกแบบ คือแบบ แต่บ่หอยไปไหน หอยไปหนึ่ง
ก็คือกันเด้อ
โอ้ย กูจะหนูกินเก่ง ตัวหนูกินข้าวแกงเลย
อืมอ่า
อืมบอกมันน่ะ น้องบอกข้างใน อืมจะบอกอะไรอยู่ มีตัดแล้วจะ มึงบอกเสียเรื่องตัดเอาเอาตัดมาเรื่อง ถามเรื่องตัดเรื่องอะไร เอ้ย
เอ้ยออกก็บ่ออก